เพื่อให้มัน positive ซึ่งถูกดีงาม ตลอดไป
Yeah. ในชีวิตฉันยังค้นหา role บทบาทของตัวเอง เดินผ่าน section ส่วนหนึ่งของทางที่ไม่ชัดเจน หัวใจหมุนเหมือน sector ส่วนหนึ่งของวงกลม ที่ยังไม่เต็มแต่ความฝันนั้น significant ซึ่งมีความหมายและยังคงอยู่ ฉันเห็นทางที่ similar เหมือนกันกับคนอื่น ตามว่า source ต้นกำเนิดของความหวังในใจ มีคำถาม specific เฉพาะเจาะจงที่ไม่ก็ใน structure โครงสร้างของชีวิต แม้มันแค่สีใบที่สมมติทางแต่พออย่าไปซึ่งเปลี่ยนแปลงได้ทำให้ฉันเรียนรู้ ฉันตั้งใจจะ achieve สำเร็จความฝันนี้แม้ผู้เสี่ยงกันได้มาจะยากและลำบากชีวิตนี้ administration การบริหารด้วยใจของเราทุกสิ่งที่เกิดขึ้น affect กระทบ และฉันจะเลือกสิ่งที่ appropriate มาผสมในทุก aspect แนววงของหัวใจ ขอบคุณ assistance ความช่วยเหลือที่ฉันได้รับ แม้ถูกแบ่งเป็น category ด้วยของโลก แต่ฉันจะเขียน chapter บทของตัวเอง yeah ของตัวเอง เพราะเราอยู่ใน community ชุมชนที่ complex ซับซ้อนเหมือน computer คอมพิวเตอร์ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ฉันจะกำหนดนำทางหัวใจไปไม่กลัว consequence สิ่งผลลัพธ์สร้าง construction การก่อสร้างความหวังใหม่ เป็น consumer ผู้บริโภคในโลกนี้ แต่เรามีเครดิตเครดิตความไว้ใจและ culture วัฒนธรรมของตัวเอง ทุกสิ่งที่ดีไซน์ออกแบบจะเป็น distinction ความแตกต่างของเรา และฉันเก็บ elements องค์ประกอบสำคัญของความรักไว้ ทุกสมการชีวิต equation สมการมี value ไว้ฉันการประเมินผลแต่ฉันเห็น features ลักษณะของความหวังชัดเจน แม้เป็น final สุดท้ายแต่ฉันยังโฟกัสจุดรวมแสงของความฝัน แม้ impact ผลกระทบและ injury อันตรายจากเข้ามา ฉันยังสร้าง institute สถาบันของหัวใจและ investment เงินลงทุนในความรักปักทุก items ของความทรงจำในโยนาวานสารรักษาไว้ด้วยไม่นั้นการรักษาสภาพของใจ แม้ไม่โนมาพบกับพลิกแต่ฉันอบเตนได้รับแรงบันดาลใจรับปฏิสิ่งดามีส่วนรวมและ perceive รับรู้รักดีไว้ให้มัน positive สิ่งถูกต้องดีงามตลอดไป นี่คือ community ชุมชนที่เราเชื่อ เราจะตั้งนำมาทำลาย consequence ผลลัพธ์ทุกอย่าง สร้าง construction การก่อสร้างความหวังให้ยั่งยืน แม้consumer ผู้บริโภคทั่วเล็กแต่เรามีเครดิตเครดิตและคุณจะวัตกรรมทางความตัวเอง ทุกสิ่งที่ดีไซน์ออกแบบคือ distinction ความแตกต่างของเรา และหัวใจนี้จะเก็บ elements องค์ประกอบสำคัญ เพื่อให้ทุก equation สมการของชีวิตยังเป็น positive ซึ่งถูกต้องดีงาม Hey, hot things, hot things, yeah.